ลงล่าง
เออ
อ๋อ
ไม่มันโดนพัดลมดูดที่หลัง
อ๋อไม่มีพัดลมแล้ว
เออ
อ๋อนั่นไงนั่นไงกำลังจะเข้าไปอีกเยอะเลยเจ
จะมาทดสอบ เครื่องดักยุงนะครับ นี่ครับเราตั้งไว้เมื่อกี้ไม่รู้กี่นาทีจำไม่ได้ อันนี้มียุงโชคร้ายมาติดกับเยอะมากครับบ้านหลังนี้น่าจะ ทำธุรกิจขายยุงหรือเปล่า ยุงมึงเยอะจริงนะ เห็นยุงไหม ใช่ป่าวะ
โฟกัสหรือยัง
ใช่ป่าวะไอ้ขอบๆนั่นน่ะ
ใช่
ทีนี้เราจะมาลองเปิดฝากันนะครับเปิดเด้
อ่าเปิดกัน
เราจะทำบุญ ปล่อยยุงนะครับ อารมณ์เหมือนปล่อยนกปล่อยปลา
เปิดทางไหนวะ
นั่นแหละ
อ้าวเต็มตัวนะฮะ ดูนะครับ
ดิ
ไม่ออกเลย
ไอ้เหี้ยดึงดีๆเดี๋ยวกระเด็น
มันติด
เดี๋ยวยุงกระเด็น
มันติด เฮ้ยมันทางไหนวะ
มึงถอนมีสินหน่อยดิวะ
หมุนหมุนหมุน
มือกำแน่นๆขยับขยกขยกขยับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวหัก
เอามา
เชดเองเอาปิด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 แล้วปิดแล้ว ยังสดๆนะครับยังไม่ตายครับโอ้เยี่ยมจริงเลยครับพี่เหยินเรา
อ่า